ไหวไหม
Good. Press came out today.
โอเคพร้อมแล้วค่ะพร้อมไหมพี่พี่โอโน่ไปเลยนะโจ้ interview เอา waiting พี่ค่ะ
ค่ะ
เอาเลยก็ได้ครับ
Khan is on the way up.
It's coming up, right?
ก็ก็ตอนให้สัมภาษณ์แบบมองกล้องกลางๆนะคะ
He's like getting through the crowd right now. กำลังมาครับ Perfect time, yo.
เชิญค่ะ โอเคพร้อมแล้วค่ะ
Go that side, whatever, all good.
Love, brother.
Stay here.
Everybody in black and white is so big.
มาค่ะ Rolling Thailand กลับมาอีกแล้ว Rolling Loud คราวนี้เป็นไงบ้างคะแบบว่าปีที่แล้วอะปังมากปีนี้หลายคนรอคอยแล้ว line up อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Everybody so
มีใช่ไหมต้องบอกว่าปีนี้นะคะสำหรับความพร้อมของ Rolling Loud Thailand ต้องเรียกว่าเต็มกำลังแล้วก็เต็มสูงมากๆ เราได้สร้างปรากฏการณ์ที่ทุกคนได้เห็นเกิดขึ้นแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเจอ fake news คิดว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ปีนี้เราเรียกว่าสู้ เรียกว่าสู้กับสิ่งที่แบบคิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วเราทำได้แล้วนะคะ ปีนี้ก็เตรียมความพร้อมแบบเต็มที่ทุกภาคส่วนมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปิน สถานที่แล้วก็ทีมงาน เรียกว่าจัดเต็มจัดแน่นสำหรับทุกคนมาก ๆค่ะ
ความ special ที่พอจะแง้มๆได้
ความ special ก็คือต้องบอกว่าอย่าง headliner ต้องบอกว่าไม่เสียชื่อ Rolling Loud ของอเมริกาแน่นอน เพราะว่าเขาเนี่ยตั้งโจทย์ให้เราว่าต้องดีกว่าเดิม แล้วก็มีเซอร์ไพรส์มากมายอย่างปัญหาของปีที่แล้วที่อาจจะแบบมีเรื่องของเออที่พักไกลปีนี้นะคุณเควินเนี่ยก็คือเตรียมเลยในเรื่องของการจัดสำหรับที่เอ่อให้กับเป็นรถบ้านใช่ไหมเราเตรียมรถบ้านสำหรับรองรับถึง สองร้อย คันสำหรับ area ที่สามารถเดินไปได้เลย แบบไม่ต้องไปไกลแล้วอะค่ะตอนนี้ค่ะ
วันนี้หลายคนมารอดู line up อะค่ะมันจะมีอะไรเด็ดๆบ้าง line up
โอเค
เพราะว่า
พี่มันนี่
แบบเดาไปแบบจะ cast อะไรเงี้ยมันมีอะไรพอ
ทุกคนตื่นเต้นมาก
ทุกคนตื่นเต้นครับแต่ line up เนี่ยเราก็ไม่น้อยหน้ากว่าปีที่แล้วแน่ๆครับผมแต่เดี๋ยวจะรู้เร็วๆนี้ครับจะรู้เร็วๆนี้แน่
วันนี้วันนี้จะแถลงไหม
ๆยังครับยัง
เราจะได้รู้ประมาณตอนไหนคะ
น่าจะประมาณกลางปีครับผมกลางปีคือ full line up ครับผม
ค่ะแย้มๆได้
โอ้
มีวันเดียวมีเฟกมีไทยเ
นี่ <laughs>
มันปัง มากแบบว่าเป็น
สิ่งสิ่งที่ผู้จัดงานน่าจะกล้าการันตีได้ก็คือไม่แพ้กว่าปีที่แล้วแน่นอนค่ะ
ใช่
คือแบบเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าโจทย์ปีที่แล้วมันปีแรกเนาะเราต้องทำให้ดีกว่าเดิมอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในเรื่องของ line up หกสิบ ศิลปินน่ะแน่นอนแล้วก็ headliner สามวันน่ะเรียกได้ว่าไม่แพ้แน่นอนนี่คือสิ่งที่เราจะสามารถแบบพูดได้เลยแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วก็มีมิวด้วย
แน่นอนใช่ไหม
บิ๊กวันมิวไทเทครับ
มิวชัยเทแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะครั้งนี้เป็นไงบ้างคะคิดว่ามันจะตราตรึงใจขนาดไหน
อ่าผมคิดว่าปีที่แล้วเขาก็พูดไปแล้วใช่ไหมว่ามันเกิดขึ้นได้ปีนี้เขาก็เหมือนที่เขาบอกอะครับ Rolling Loud มาอีกทีเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องดีกว่าปีที่แล้วอะครับ
ถูกถูก
เต็มที่ครับ
คราวที่แล้ว ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นได้ครับ so yeah.
ถามเป็น opinion ความคิดเห็นนะคะอย่างไทเทเนียมอยากให้ใครมาคะ
อ่า I don't know เราสามคนมีใครบ้างอะอ่ะ J. Cole ผมอยากให้ J. Cole มา
เจโค
อ่า
อ่ะ
ต้องรอดู เคนดริกมา
อ่า
โจทย์ยากทั้งนั้นเลย
พี่มันนี่อยากให้ใครมาครับ
เอ่ออาชาครับ
อ่าเนี่ย
อ่าอันนี้อยากนะครับอยาก
มีเดรกนะ คะ
You was here.
โอ้เย้ was here it was
อ่าเป็นไปได้
<laughs> ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
<laughs> ทุกอย่างเป็นไปได้ maybe เนาะ
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
ก็มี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 ลุ้นหลาย ๆ แบบ เพราะว่าเอาจริงๆณตอนนี้มันยังไม่มีใครรู้ finally จริง
ใช่ครับ
ๆ แล้วค่ะ
คือเรามีสัญญาทั้งหมดรวมกัน ห้า ปีอะครับผมยังไงเราก็ยังมีอีกหลายศิลปินที่จะต้องกระจาย
ต้องมาอยู่แล้ว
ใช่มายังไงก็น่าจะมาครบหมดแน่ครับผม
ถ้าไม่มาปีนี้มาปีหน้า
ใช่
แล้วแล้วไทยล่ะคะไทยก็มีมากมายพอบอกได้ไหมคะ line up ไทย
ต้องรอต้องรอครับต้องรออยู่ครับ
นี่แหละครับ
ก็มัน
ต้องรอ
แล้วว่ามันดีแล้ว
คือปีนี้นะคะเราเนี่ยมาการันตีในเรื่องของการจัดงานว่าเราจะจัดในช่วงวันที่
มันแน่นอน
ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ November นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยจะช่วงช่วงสงกรานต์ซึ่งมันร้อนมาก
Yeah,
<laughs> ก็
ไม่ไหว
ก็เรียกว่าตามใจ request จากผู้ผู้ชมทั่วโลกนะว่าอยากจะได้ช่วงหน้าหนาว
เปลี่ยนเปลี่ยน
เราก็มาการันตีแล้วก็ประกาศจัดงานอย่างเป็นทางการว่าเราจะจัดในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ November นะคะ แล้วก็จะมี Early Bird นะคะ ภายในมีแค่ สาม วัน แค่ สาม วันเท่านั้น อ่าสามวันเท่านั้น
Early Bird เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ เดือนนี้ครับ
ใช่ค่ะ
จนนับจาก สาม วันครับผมแล้วก็หมดเลย ราคาหมดเลยเอ่อราคา Early Bird จี เอ เริ่มที่อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอ่าบวก merchandise นะครับ แล้วก็ วี ไอ พี อ่าเริ่มอยู่ที่ หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ บวก merchandise เหมือนกัน มี สอง ช่องทางคือ Ticket Melon แล้วก็ Yak Ticket Ticket Melon จะเป็น Official หนึ่ง ตัวนะครับผม แล้ว Yak Ticket จะเป็น Bundle Pairs Ticket บวกเอ่อคูปอง food coupon ครับ
ก็คือเป็น price นี้เวลานี้เท่านั้น
เดือนนี้เท่านั้นครับ
แค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ
แค่สามวัน
Early bird.
เปิดให้จอง สิบโมงเช้านะครับ วันที่ สิบ นะครับ ถึงเที่ยงคืนวันที่ สิบสาม
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่า Early Bird นะคะจำกัดจำนวนน้อยมาก ๆ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะให้เปิดได้แบบจำนวนเยอะ ซึ่งเชื่อว่าวันเดียวก็น่าจะจะเต็มเพราะฉะนั้นเตรียมกดได้เลย
หมด
ค่ะ ด้วยความที่ปีที่แล้วมันปังนะคะแบบว่าคืออาเซียนอะไรเงี้ยหรือว่าประเทศอื่นเขาก็สนใจที่มารู้สึกไงบ้างคะ
คือจริงๆสำหรับเราเนี่ยเราอยากจะสร้างงานเนี้ยให้มันเป็น world destination จริงๆนะคะในความตั้งใจของพวกเราแล้วก็เอ่อปีที่แล้วเนี่ยเชื่อไหมคะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคือต่างชาติ แต่คนไทยเราซะอีกที่แบบยังไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเวลาที่กระชั้นชิด และก็มันเหมือนแบบ fake news อ่ะมันยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมหรือมันจะเกิดขึ้นไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าคนไทยเนี่ยยังมาน้อยอยู่ปีเนี้ยเราอ่ะโฟกัสแบบทั่วโลกแล้วก็คนไทยด้วยยังจริงอยากให้คนไทยเองเนี่ยเข้ามาจอยงานนี้มากๆ อยากให้แบบเหมือนแสดงศักยภาพว่าเออประเทศไทยเราสามารถทำได้ มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหญ่ในในในของโลก แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยพร้อมรับในการที่จะแบบเปิดต้อนรับกับชาวต่างชาติค่ะ
สถานที่คือที่เดิมเลย
ที่เดิมค่ะ
ที่เดิมครับ
ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆเลยค่ะแบบย้ำอีกทีช่องทางการแบบจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าแบบจองบัตรอย่างที่บอกนะคะย้ำ
โอเคช่องทางก็จะมีติดตามทางได้ Official Rolling Loud Thailand นะครับ ทาง Instagram Facebook Twitter นะครับผม แล้วก็เอ่อตัว Ticket Platform จะเป็น Ticket Melon แล้วก็ Young Ticket นะครับผม
สถานที่เวลาคอนเสิร์ตเรา
ไม่
คอนเสิร์ตวันจัดใช่ไหมครับผม
ใช่วันจัด
วันจัดคือวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกาครับผม เวลาตั้งแต่เที่ยงถึงดึกแล้วครับ
คือปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันปิดประมาณเที่ยงคืน แต่ถ้าปีนี้เนี่ยทางภาครัฐสนับสนุนสามารถเปิดได้ถึงตีสี่เราก็จะเที่ยงวันยันเที่ยงคืนหรือว่ายาวไปถึงตีสี่
ใช่
ก็คืออาจจะต้องรอ
After party ใช่ไหม
ใช่แล้วก็แล้วก็เซอร์ไพรส์นิดนึง
เรื่องการเดินทาง
ค่ะ
ปีนี้เรามีวิธีการจัดการอะไรพวกนี้ยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกคือเรามีรถบ้าน สองร้อย คัน เป็น partner ของเราก็อาจจะจัดใกล้ๆกับบริเวณงานนะครับ เดินถึงแล้วก็ในเรื่อง flow traffic ต่างๆเนี่ยก็จะมีการจัดการบริหารให้ดีขึ้นนะครับ ก็มีประสบการณ์จากปีที่แล้ว ห้องน้ำจริงๆ ปีที่แล้วเนี่ยดีอยู่แล้ว แต่เราก็อาจจะเพิ่มจำนวนจุดให้มากขึ้นกว่าเดิม
ก็คือเป็นดีกว่าปีที่แล้วแน่นอน
แน่นอนครับ
แล้วเนี่ยพูดอะไร say something
ก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ November มากันนะครับ
ห้ามพลาด
โชว์พลังหน่อยครับผม Loud
ห้ามพลาดเด็ดขาด
ใช่
The biggest twenty twenty-four พลาดไม่ได้นะคุณพลาดไม่ได้ปีนี้นะ
Biggest in Asia.
มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะสำหรับ hip hop culture นะ ดังนั้นผมคิดว่าทุกคนต้องห้ามพลาดเด็ดขาดคนไทยปีนี้อยากให้มาเยอะกว่านี้เพราะปีที่แล้ว
มาเชียร์พวกเราด้วย
มาเถอะ ชัวร์ปีที่แล้วบ้ามากปีที่แล้วบ้าคลั่งมาก ปีนี้ผมอยากเห็นอะไรที่มันแบบว่าบ้าคลั่งกว่าปีที่แล้วผมก็อยากสนุกมากปีที่แล้วใช่ชัวร์
ที่สำคัญไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนแล้วใช่ค่ะ แล้วก็ที่มีที่จะมีเซอร์ไพรส์เพิ่มเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องของ after party อ่าแน่นอนนาน่าจะน่าจะนะคะคิดว่าถ้าสมมุติว่ามีการขยายเวลาในการเปิดได้ เราก็น่าจะมีการจัด after party ในบริเวณนั้นเลย ซึ่งพื้นที่เนี่ยถ้าจะเห็นจากปีที่แล้วเนาะว่าพื้นที่ในความพร้อมเนี่ยสามารถจัดได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แต่ใส่บิกินี่ไปได้
สามารถ ใช่ค่ะ
แล้วแต่ความสะดวก
แล้วแต่ความสะดวก
คนคน
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
แบบว่าเป็นให้ insert closing นิดนึงนะคะ
Rolling Loud twenty twenty-four.
เอ้
แบบว่า หนึ่งสอง วันมอเฮนะคะ
อ่ะนับให้หน่อยค่ะ
นับเลย
หนึ่งสองสาม ขออีกรอบก็ได้ค่ะขออีกรอบ
อีกรอบขออีกรอบ
อีกรอบนะคะ หนึ่งสองสาม
Early bird. Go buy it.
Early bird.
Early bird.
รีบไปซื้อ early.